สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง 5 ข้อควรรู้ก่อนเลือกใช้น้ำมันพืช เพื่อให้เราสามารถเลือกใช้น้ำมันพืชอย่างชาญฉลาด และดูแลสุขภาพของเราได้อย่างถูกวิธี ข้อแรก น้ำมันพืชบางชนิดดีต่อหัวใจ ลองนึกดูนะครับถ้าเราเลือกใช้น้ำมันที่มีไขมันไม่อิ่มตัว เช่นน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลือง หรือคาโนล่าน้ำมันเหล่านี้ ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี และลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจได้จริง ข้อ 2 การใช้ผิดวิธีอาจเสี่ยงมาก จำไว้นะครับถ้าเราใช้น้ำมันในวิธีที่ไม่ถูกต้อง เช่นการทอดซ้ำๆ หรือใช้ไฟแรงเกินไปน้ำมันอาจเกิดสารพิษที่เป็นอันตราย และอาจก่อให้เกิดโรคร้ายแรงได้ ข้อ 3 ระวังน้ำมันที่แปรรูปสูง เช่นน้ำมันปาล์มหรือมาการีนที่ผ่านกระบวนการแปรรูปสูงอาจมีไขมันทรานส์ที่เกิดจากการเติมไฮโดรเจนลงในน้ำมันพืช เพื่อให้น้ำมันแข็งตัว และเก็บได้นานขึ้น ซึ่งไม่ดีต่อสุขภาพพบได้ในเบเกอรี่ และอาหารแปรรูปหลายชนิด ข้อ 4 ใช้น้ำมันในปริมาณที่พอดี แม้ว่าเราจะเลือกใช้น้ำมันที่ดี แต่ก็ต้องใช้อย่างพอดี เพราะน้ำมันยังให้พลังงานสูงถ้าใช้มากเกินไปอาจทำให้อ้วน และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคอื่นๆ ได้ปริมาณไขมันที่แนะนำคือประมาณ 55-66 กรัมของไขมันต่อวัน ข้อ 5 เลือกน้ำมันให้เหมาะกับเมนูอาหาร แต่ละเมนูอาหารก็มีความต้องการที่แตกต่างกัน สำหรับการผัดเบาๆน้ำมันมะกอกแบบไลท์ก็เหมาะสม ถ้าจะทอดควรเลือกใช้น้ำมันรำข้าวหรือคาโนล่า เพราะทนความร้อนได้ดี ส่วนสำหรับสลัดหรืออาหารที่ไม่ต้องการความร้อนน้ำมันมะกอก extra virgin ก็เป็นตัวเลือกที่ดี สรุปง่ายๆว่าน้ำมันพืชดีหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้อย่างไร และใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้นเอง ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับหวังว่าสิ่งที่แชร์ในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ในการดูแลตนเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อที่จะได้พบกันอีกนะครับ